รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
กระทรวงพาณิชย์ยกทัพสินค้าราคาประหยัดจัดธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2568 ณ ตลาดเจริญศรี อำเภอวารินชำราบ นำสินค้าอุปโภคบริโภคลดสูงสุด 60% สินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาลทราย น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ สินค้าชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานีมาจำหน่ายในราคาพิเศษสุดเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพแก่พี่น้องประชาชนรวมทั้งส่งเสริมสินค้าผู้ประกอบการในพื้นที่
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับนำสินค้าจากโรงงานโดยตรงมาให้ผู้บริโภคซึ่งราคาก็ถูกกว่าราคาปกตินะครับก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีช่วยประหยัดนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่มีทั้งมาชิมมาชมมาช็อปได้นะครับเรามีสินค้าหลากหลายประเภทนะเครื่องใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็อาหารก็มีที่นี่ครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์มุ่งขับเคลื่อนภารกิจให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางเศรษฐกิจโดยเร็วพร้อมดูแลค่าครองชีพประชาชนอย่างเป็นธรรมอว.โดยนาโนเทค สวทช.ร่วมกับสมาคมนาโนเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยจัดงานการประชุมวิชาการและนิทรรศการนานาชาติทางนาโนเทคโนโลยีครั้งที่ 9 หรือ Nano Thailand 2025 ซึ่งเป็นเวทีแห่งวิสัยทัศน์ที่รวมพลังนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยผู้ประกอบการและผู้นำนโยบายจากทั่วโลกมาร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และอนาคตที่ยั่งยืน
ปีนี้นะคะก็จะมีการประกวดผลงานเรียกว่าเป็น Science Project สำหรับเด็กๆมัธยมนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านนาโนเราก็มองว่าเป็นเรื่องของการปลูกฝังในส่วนของนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นาโนเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ในเรื่องของการทำงานเชิงวิชาการเท่านั้นนะคะมีการยกตัวอย่างสามารถจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะก็จะเห็นได้ใน แต่ละบูธที่มีการจัดแสดงนะคะ
พร้อมกันนี้ได้เปิดตัวรางวัล Thailand Nanotechnology Hall of Fame 2025 และรางวัล Young Nanotechnologist Award 2025 สำหรับเชิดชูเกียรติแก่บุคคลหน่วยงานและนักนาโนเทคโนโลยีที่ร่วมกันขับเคลื่อนอนาคตของนาโนเทคโนโลยี